กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักครับสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอนในวงการฟิสิกส์อะตอมครับนอกจากคนคุยกับน้องจะไม่แน่นอนแล้วอะตอมก็ไม่แน่นอนกับน้องด้วยเช่นกันครับ I know physics a little ตอนที่ 20 ฟิสิกส์อะตอม part ที่ 4 ทวิภาวะ สำหรับเนื้อหาโดยสรุปก่อนหน้านี้เนี่ยน้องได้รู้จักกับแบบจำลองอะตอมของโบที่พูดถึงระดับชั้นพลังงานที่มีค่าที่แน่นอนอนุญาตให้อิเล็กตรอนสามารถโคจรรอบนิวเคลียสได้และน้องยังได้รู้จักกับรังสี X ที่มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูงใช่ไหมครับและเนื้อหาของเราในวันนี้จะมาเริ่มต้นกันในปี 1923 หลังจากนีลส์โบได้รับรางวัลโนเบล 1 ปีครับโดยนักฟิสิกส์อาร์เธอร์คอมตันได้ทดลองยิงรังสี X เข้าไปชนกับอิเล็กตรอนของแท่งแกรไฟต์ครับนึกภาพตามออกไหมครับยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปชนกับอนุภาคอิเล็กตรอนถ้าจะมองแบบฟิสิกส์ดั้งเดิมเนี่ยก็ต้องมองว่าคลื่นมันทะลุอนุภาคออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันคือศักราชของฟิสิกส์สมัยใหม่ครับที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเริ่มตั้งข้อสงสัยกันว่าอนุภาคที่เล็กมากๆมันเริ่มทำตัวเป็นคลื่นและบางครั้งคลื่นก็ทำตัวเป็นอนุภาคและผลการทดลองของการยิงรังสี X เข้าไปชนกับอิเล็กตรอนเนี่ยผลปรากฏว่ารังสี X เกิดการเปลี่ยนทิศทางและมีความยาวคลื่นไม่เหมือนเดิมและอิเล็กตรอนก็ได้รับพลังงานจนสามารถหลุดออกมาได้ครับจึงได้ข้อสรุปว่ารังสี X ที่ชนจนเกิดการกระเจิงและมีความยาวคลื่นเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมและกฎการอนุรักษ์พลังงานครับดังนั้นรังสี X จึงแสดงคุณสมบัติเป็นอนุภาคด้วยเช่นกันจากนั้นต่อเนื่องมาในปี 1924 ด้วยสมมติฐานของเดอบรอยครับในเมื่อปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกและปรากฏการณ์คอมตันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างแสงสามารถแสดงตัวเป็นอนุภาคได้ในทางกลับกันอนุภาคก็ต้องแสดงตัวเป็นคลื่นได้เช่นกันครับจากสมการชื่อดังของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์สมการสมมูลระหว่างมวลและพลังงาน E เท่ากับ mc ยกกำลังสองเป็นสมการที่บ่งบอกว่ามวลและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกันและสามารถเปลี่ยนรูปไปมาได้และสมการของมักซ์พลังค์ E เท่ากับ hf หรือว่า hc ส่วนแลมดาที่มองว่าแสงเป็นก้อนของพลังงานที่แน่นอนเมื่อจับพลังงานมาเท่ากันแล้วจะทำให้เราได้สมการความยาวคลื่นของเดอบรอยมีค่าเท่ากับแลมดาเท่ากับ h ส่วน mc ซึ่งมวลคูณกับความเร็วในที่นี้ถ้าน้องยังจำกันได้มันคือโมเมนตัมครับและสมการนี้เป็นการบ่งบอกคุณสมบัติของคลื่นที่แสดงตัวเป็นอนุภาคและอนุภาคที่แสดงตัวเป็นคลื่นเช่นกันครับและเราเรียกสิ่งนี้ว่าทวิภาวะของคลื่นและอนุภาคครับโดยการที่อิเล็กตรอนสามารถโคจรรอบนิวเคลียสโดยไม่แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้เพราะอิเล็กตรอนสามารถแสดงตัวเป็นคลื่นนิ่งได้ครับแต่มีเงื่อนไขว่าความยาวเส้นรอบวงที่อิเล็กตรอนโคจรอยู่จะต้องเป็นจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นเดอบรอยครับโดยมีสมการคือ 2 พาย rn เท่ากับ n แลมดาโดย n แลมดาตรงนี้คือความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนที่จะโคจรรอบนิวเคลียสครับยกตัวอย่างเช่น n เท่ากับ 1 จะได้ค่าเท่ากับ1แลมดาหมายความว่าคลื่นอิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียสคือคลื่นนิ่ง 1 ลูกคลื่นหรือว่า 2 ลูปที่วนอยู่รอบนิวเคลียสครับแล้วถ้าเกิด n เท่ากับ 2ทำให้ความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ2แลมดามันคือคลื่นนิ่ง 2 ลูกคลื่นหรือว่า 4 ลูปที่วนรอบนิวเคลียสครับและจำนวน n ที่สูงขึ้นก็คือจำนวนลูกคลื่นนิ่งที่มากขึ้นไปเรื่อยๆครับ นั่นหมายความว่าในมุมมองของโบที่อิเล็กตรอนเป็นอนุภาค อิเล็กตรอนสามารถโคจรได้ด้วยกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเชิงมุมครับ และในมุมมองของเดอบรอยที่อิเล็กตรอนเป็นคลื่น อิเล็กตรอนสามารถโคจรได้ด้วยความเป็นคลื่นนิ่งครับ และสมการของทั้งสองคนนี้ก็สามารถซ้อนทับกันได้พอดีครับ แน่นอนครับว่าการค้นพบของทั้งคอมตันและเดอบรอยเนี่ยทำให้ทั้งคู่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในอีกไม่กี่ปีถัดมาครับ อันดับต่อมาขอตัดเข้าสู่ช่วงความรู้เสริมเล็กน้อยครับ จากการเปิดศักราชของฟิสิกส์ควอนตัม ณ สถาบันฟิสิกส์ในเมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก สถาบันนิลส์โบร์ เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์ก ลูกศิษย์ของนิลส์โบร์ได้นำสมมติฐานของเดอบรอยมาขยายความต่อครับ ว่าถ้าเกิดอนุภาคเป็นคลื่นเนี่ย มันก็ต้องมีคลื่นที่กว้างกับคลื่นที่แคบใช่ไหมครับ ถ้าคลื่นมีความยาวกว้างมากๆ การระบุตำแหน่งของอนุภาคก็จะไม่ชัดเจน และถ้าคลื่นมีความยาวแคบมากๆ โมเมนตัมที่สัมพันธ์กับความเร็วก็จะไม่ชัดเจน ดังนั้นเราไม่สามารถวัดตำแหน่งของอนุภาคและโมเมนตัมได้อย่างชัดเจนครับ และจะต้องมีความผิดพลาดอย่างน้อยเท่ากับค่าคงที่ของพลังหาร 2 เป็นไปตามหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กครับ ต่อด้วยแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกของเออร์วินชโรดิงเจอร์ที่ระบุว่าอิเล็กตรอนไม่ได้โคจรเป็นเส้นหรือว่าเป็นคลื่นรอบนิวเคลียส แต่มันคือความหนาแน่นของความน่าจะเป็นที่อาจจะพบอิเล็กตรอนณจุดนั้นได้ครับ โดยทั้งสองหลักการนี้คือการเปิดประตูสู่การศึกษากลศาสตร์ควอนตัมที่มีสถาบันฟิสิกส์นิลส์โบร์เป็นแกนนำครับ เปลี่ยนสมการที่มีตัวแปรเป็นค่าคงที่ในฟิสิกส์ให้กลายเป็นคณิตศาสตร์ของความน่าจะเป็นครับ ซึ่งบุคคลที่ไม่ happy กับแนวคิดความน่าจะเป็นเนี่ยคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ มาพร้อมกับประโยคคลาสสิกที่ว่าพระเจ้าไม่ทอยลูกเต๋ากับจักรวาล และโบก็สวนกลับด้วยประโยคคลาสสิกที่ว่าไอน์สไตน์อย่าบอกว่าพระเจ้าต้องทำอะไร การซัดกันนัวในเชิงวิชาการนี้กินเวลาอยู่หลายปีครับ ในหนังเรื่องออปเพนไฮเมอร์นั้นจะมีประโยคที่บอกว่าโบนั้นมีความจำเป็นต่อโครงการแมนฮัตตันเป็นอย่างมาก เพราะเขาคือคนเดียวที่เถียงไอน์สไตน์ชนะครับ แม้แต่ในเรื่องที่ซับซ้อนแบบนี้ก็ยังมีคำนวณให้น้องด้วยครับ ดังนั้นเรามาทำโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อแรกครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 10 ยกกำลัง 6 เมตรต่อวินาที จะมีความยาวคลื่นเดอบรอยเท่าไหร่ครับ จากสมการความยาวคลื่นของเดอบรอยครับแลมดาเท่ากับ h ส่วน mv น้องจะต้องรู้มวลของอิเล็กตรอนให้ได้ครับ ซึ่งเป็นค่าคงที่มีค่าเท่ากับ 9.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 31 กิโลกรัม ที่เหลือก็แค่แทนค่าลงในสมการครับ จะได้ความยาวคลื่นเดอบรอยมีค่าเท่ากับ 0.728 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 หรือว่า 0.728 นาโนเมตรครับ ข้อต่อมาครับ ความยาวคลื่นเดอบรอยของอิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ 0.1 นาโนเมตร จงหาขนาดพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนครับ จากสมการพลังงานจลน์ครับเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2ให้เราแทนความเร็วด้วย h ส่วน m lambda ครับ ซึ่งได้มาจากสมการความยาวคลื่นของเดอบรอยทีนี้ตัวเลขดูเหมือนจะยากครับ แต่ถ้ากดเครื่องคิดเลขให้เป็นโดยที่ไม่เบลอซะหน่อยเนี่ย จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 2.41 คูณ 10 ยกกำลังลบ 17 จูลครับ ข้อต่อมาครับจงหาความยาวคลื่นของอิเล็กตรอน ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยพลังงานจลน์ 5 อิเล็กตรอนโวลต์ สำหรับข้อนี้ก็ตั้งด้วยสมการจลน์แบบข้อที่แล้วครับ เพียงแต่ว่าพลังงานจลน์ของเราในข้อนี้เป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ไม่ใช่จูล ดังนั้นการจะให้สมการนี้อยู่ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ได้ ก็ต้องหารด้วยอิเล็กตรอนทั้งสมการครับ จึงจะทำให้พลังงานจลน์ของเรามีค่าเท่ากับ 5 อิเล็กตรอนโวลต์ จากนั้นก็คือการแทนค่าและกดเครื่องคิดเลขเพื่อแก้สมการครับ บรรจงหน่อยนะครับ อย่ากดพลาดเชียวล่ะ จะทำให้ความยาวคลื่นมีค่าอยู่ที่ประมาณ 0.55 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 หรือก็คือ 0.55 นาโนเมตรครับ ข้อต่อมาครับ อนุภาคมวล m มีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่าของพลังงานจลน์เดิม จงหาว่าความยาวคลื่นเดอบรอยของอนุภาคนี้ในครั้งหลังจะเป็นกี่เท่าของความยาวคลื่นเดอบรอยในครั้งแรก โจทย์ให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับ พลังงานจลน์ในครั้งหลังมีค่าเป็น 4 เท่าของพลังงานจลน์ในครั้งแรก และโจทย์อยากเปรียบเทียบความยาวคลื่นก่อนและหลังครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำคือการแปลงพลังงานจลน์ให้อยู่ในรูปของความยาวคลื่น จากสมการเศษ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2มันคือมวลตัวเดิมครับ ดังนั้นค่าคงที่จึงตัดกันได้เหลือแต่ความเร็ว และความเร็วของเราให้เราแทนด้วยสมการความยาวคลื่นของเดอบรอยครับ โดยที่ค่าคงที่ของพลังและมวลก็ตัดกันได้เหมือนเดิม เหลือแต่ความยาวคลื่นตามที่เราต้องการครับ เมื่อจัดรูปแล้วจะได้ความยาวคลื่นครั้งที่ 2 มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2เท่าของความยาวคลื่นในครั้งแรกครับ ข้อต่อมาครับ จากทฤษฎีอะตอมไฮโดรเจนของโบร์พบว่ารัศมีวงโคจรในสุดของอิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ 5.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 เมตร จงหาความยาวคลื่นเดอบรอยของอิเล็กตรอนที่ n เท่ากับ 4 ครับ จากสมการสมมติฐานของเดอบรอยครับ เส้นรอบวงมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นเดอบรอย โดยรัศมี Rn ตัวนี้คือรัศมีที่ชั้น n เท่ากับ 4 ครับ แทนด้วยสมการ R1 คูณกับ n ยกกำลัง2โดยที่ R1 ตัวนี้คือรัศมีวงโคจรชั้นในสุดของอะตอมไฮโดรเจนครับ ให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการและแก้สมการเพื่อหาความยาวคลื่นเดอบรอยครับ จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 1.33 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 เมตร หรือว่า 1.33 นาโนเมตรครับ ข้อสุดท้ายครับ ถ้าอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสอะตอมไฮโดรเจนเป็นคลื่นนิ่งตามสมมติฐานของเดอบรอยในระดับพลังงานชั้นที่ 2 ของอะตอม จะมีจำนวนปฏิบัติรอบนิวเคลียสกี่ปฏิบัติครับ ผมเข้าใจครับว่าการวาดภาพคลื่นนิ่งรอบอิเล็กตรอนเนี่ยมันยาก แต่ถ้าเกิดน้องเข้าใจว่าระดับพลังงานชั้นที่ 2 มันมีค่าเท่ากับ2แลมดาเนี่ย น้องก็แค่วาดคลื่นนิ่ง 2 ลูกคลื่นออกมาให้ได้ครับ และปฏิบัติก็คือส่วนที่เป็นปล้องหรือว่า antinode นั่นเองครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ปฏิบัติครับ สารภาพตามตรงครับว่าตอนแรกว่าจะไม่สอนแล้วเชียวละ เพราะเนื้อหามันค่อนข้างเยอะครับ และการจะให้น้องเข้าใจถึงเนื้อหาจริงๆเนี่ยก็ต้องมีการเล่าเรื่องราวออกนอกหลักสูตรกันบ้างนิดหน่อย เพื่อให้น้องเข้าใจที่มาที่ไปของสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่ครับ ทั้งนี้ถ้าเกิดน้องรู้สึกว่ามันสนุกจนอยากศึกษาต่อเนี่ย ผมแนะนำช่อง Curiosity Channel คนช่างสงสัย และ One Too Many A Brief Science ครับ และต่อด้วยหนังเรื่อง Oppenheimer ที่จะดูสนุกขึ้นกว่าการดูในครั้งแรกอย่างแน่นอนครับสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ